โอ้ยฉันรู้สึกสูงส่งจัง และไอ้พวกเนี้ยมันมัวซักงักซักงักอะไรกันวะเนี่ย ถ้าอย่างนั้น อุ๊ยท้องร้องจอกจอกเลย ถ้าอย่างนั้น เตรียมมื้อเที่ยง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพระราชา อู้ของน่ากินจังเลย ฮะ เออใช่ใช่ดิฉันก็เตรียมมากินข้าวเหมือนกันใช่ใช่เลย นี่พวกนาย พวกนายมาทำอะไรกันเดี๋ยว ฉันยังไม่ได้สั่งให้นายกินข้าวเลยนะ นี่นายควรจะเชื่อฟังคำสั่งของพระราชาสิ โอ้ย เออ งั้นเราไปกันเถอะ เออ ใช่พระอะไรก็ไม่รู้ของพระราชาก็ไม่รู้นะ เออ ใช่ ตอนนี้เราไปกันเถอะ ไม่ใช่กลุ่มหนึ่งเราก็ไปเหมือนกัน เออ ใช่ถูกแล้ว นี่มาอะไรกัน เฮ้ยฉันแค้นนายไอเอฟ นี่เอามงกุฎมานี่เลยนะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าโอ้ย นายตกไปเลย ฉันได้เป็นพระราชาแล้วละ เอาผ้ามานี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่ผ้าของนายกูจะขาด ฮ่าฮ่าฮ่าเละเป็นผงเลยสมน้ำหน้าเอฟบ้า เฮ้ย พระราชันเอ้ย พระราชาที่กระจอกสุด ฮูเร่ฮูเร่ เออ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยกับไอเอฟเนี่ย นี่มูนช่วยไปปิดประตูให้หน่อย โอเค เฮ้ย ลาก่อนเอฟน่ารังเกียจ โอ้ไม่ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ไม่